ท้ายก็ต้องขอขอบคุณทางศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันที่คุณหมอนรัตน์ ชานุกูลนะครับเป็นผอ.ศูนย์ที่ได้ร่วมมือกับคณะกรรมการนะครับที่ประกอบด้วยพ่อค้าข้าบดีต่างๆนะครับส่วนราชการในการแสดงออกถึงน้ำใจของคนโคราชนะครับถึงใช้คำว่าศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะครับเวลาที่มีปัญหา มีอะไรเกิดขึ้นที่ต้องการความช่วยเหลือหรือเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคนโคราชไม่เคยทิ้งกันในยามยากฉะนั้นในโอกาสนี้เราก็จะต้องจับมือร่วมกันนะครับฝ่าภัย โควิดนะครับยังไงเราก็ต้องชนะแล้วก็ดูตัวเลขพี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ตัวเลขก็เราควบคุมได้แล้วก็ดูจากแผนงานของรัฐบาลแล้วนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็พูดชัดเจนว่า เดือนกุมภาเราก็จะมีมาแล้ว 200,000 โดส ที่จะมาเริ่มฉีดนะครับแล้วก็เดือนมีนาเมษา อีก2เดือนรวมทั้งเดือนกุมภาเนี่ยก็จะ2ล้านโดสสรุปแล้วภายในเดือนพฤษภาคมเนี่ย คนไทยก็จะได้ วัคซีน2ล้านโดสที่มาฉีดแล้วก็รัฐบาลก็เตรียมไว้ปีนี้นะครับประมาณ63ล้านโดสก็จะฉีดให้กับคนไทยประมาณ31ล้านคนครึ่งประเทศอันนี้ก็เป็นเป้าหมายก็ถือว่าเป็นภาพของการทำงานที่มีแผนงาน ที่ชัดเจนให้พี่น้องประชาชนได้คลายกังวลนะครับว่าปีนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มมีการฉีดวัคซีนโดยวัคซีนจากทางรัฐบาลที่จะดำเนินการฟรีให้กับพี่น้องประชาชนนะครับฉะนั้นเมื่อวัคซีนเป็นไปตามนี้แล้วเนี่ยความวิตกกังวลในเรื่องของโควิดก็คงจะเบาบางลงแต่ว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยยังต้องมีอยู่ต่อไปแน่นอนนะครับเพราะว่าเดิมทีเรานึกว่าโควิดเบาๆไปเมื่อปีที่แล้วปีนี้ก็จะเศรษฐกิจก็จะเริ่มฟื้นตัวปรากฏว่าพอมารอบสองเนี่ยการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยก็คงจะต้องล่าช้าออกไป แล้วคงจะต้องมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือมีเม็ดเงินในเรื่องการดูแลเศรษฐกิจมากขึ้นมาตรการเศรษฐกิจที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน SME ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยรัฐบาลก็คงจะต้องออกมาตรการมาเพิ่มเติมเพราะเราต้องสู้ทั้งสองอย่างสู้ทั้งการรักษาชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนด้วยสู้ทั้งการรักษาปากท้องเรื่องเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนด้วยฉะนั้นผมคิดว่าก็เป็นวันเวลาที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับรวมทั้งชาวโคราชพวกเราก็ต้องจับมือกันร่วมมือกับรัฐบาลนะครับในการที่จะ ฝ่าฟันวิกฤตทั้งโควิดทั้งเศรษฐกิจให้รอดพ้นไปได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจร่วมกันผมขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ด้วยนะครับผมขอถือโอกาสนี้นะครับอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับของบ้านเมืองบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณย่าโมหลวงพ่อคูณได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ที่นี่แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวโคราช ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพที่แข็งแรง ปลอดภัยจากโควิดทุกท่านนะครับแล้วก็ร่วมมือกันเป็นกำลังสำคัญในการฝ่าฟันวิกฤตให้กับประเทศแล้วก็พัฒนาจังหวัดนครราชสีมาของเราให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณครับสวัสดีครับ